Battle Mode สามก็มา ดัน ร้อยยี่สิบห้า เก่าก็มา ดัน ร้อยสามสิบห้า ส้ม เขียวก็มา อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับ ผมนัทจากทีมงาน BLACKCAT นะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึง แพท หกสิบเก้า ที่จะเข้ามาในวันที่ สิบหก นี้นะครับ ไล่มาจากไอ้ Battle Mode สาม เลยนะ ซึ่งผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับ ถ้าอัพถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แล้วเนี่ย แล้วไม่มีแบทสามเนี่ย เบเดอร์ผมคงได้เก็บเข้ากล่องแน่นอนนะครับ อีกอาชีพที่จะได้เห็นกันมากขึ้นก็น่าจะ Force Gunner นะครับ เนื่องจากแบบว่า Battle Mode สาม เนี่ยคือว่าแรงมากๆนะครับ และที่พิเศษก็คือจะมี Talisman ด้วยนะครับ แล้วก็มี Carnelian เพิ่มขึ้นมาด้วย Talisman ก็จะเพิ่ม status ในด้านโจมตีนะครับ บวกสุดที่บวกสิบครับ บวกแตกก็จะหายนะครับ เดี๋ยวผมเอาตารางขึ้นมาให้ดูนะครับ ถ้าดูจากตารางเลยเนี่ยก็แบบว่าบวกก็โหดอยู่นะครับ ส่วน Carnelian เนี่ยจะเน้นในด้านป้องกันนะครับ บวกสุดอยู่ที่บวกยี่สิบ ตั้งแต่บวกหนึ่งถึงบวกสิบห้าแตกแล้วหายเลยนะครับ ตั้งแต่บวกสิบห้าขึ้นไปนะครับ บวกแล้วจะไม่หาย แต่จะลดระดับแทนนะครับ แต่ก็จะไม่ต่ำกว่าบวกสิบห้าแล้วนะครับ ส่วนหินสลักตีบวกก็หินชอคอนะครับ ซึ่งหาได้จากแจเขียวนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์สวมใส่นะครับ ใครที่ซื้อชุดซิกมานะครับ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะว่าดันที่เพิ่มเข้ามาใหม่เนี่ย ถ้าใส่ต่ำกว่าซิกเนี่ยลงลำบากแน่นอนนะ ของซิกผมมองว่าราคาอาจจะยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับ เพราะดูจากแพทแล้วจะตันที่ชุดฟ้านะ ส่วนคราฟแมนฟ้าก็คงหลังอัพแพทอีกสัก หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ละครับ เพราะแพทปัจจุบันนี้ก็ยังหาของสองรูยาก แต่ถ้าฟ้าคราฟแมนมาราคาก็น่าจะโดดจากซิกไปมากครับ รอทำอาร์เคเดียมหรือพาราเดียมจะคุ้มกว่าเนาะ ในส่วนของประดับนะครับ พวกกำไล fighter นะครับ ราคาก็น่าจะลงลงมาค่อนข้างพอสมควรนะครับ เพราะว่าดัน ร้อยสามสิบห้า ส้มกับ สามสิบห้า เขียวเนี่ยจะมีกำไล drop เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี option ดีด้วย แล้วก็มีแม็กคลิเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ และก็จะมีกำไลไฟหรือว่ากำไลเสกบวกเจ็ดนะครับ จากดัน ร้อยยี่สิบห้า เก่ามาอีกนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่สิบเอ็ด เอ็ม เนาะ ผมว่าราคาก็น่าจะลงไปราวๆ สามสิบ เอ็ม กว่าๆนะครับ ส่วนที่จะลงตามมาอีกอันนึงก็คือหูแวมไพร์นะครับ อ่า อันนี้นะ ถ้าบวกพวกบวกห้านะครับ ตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เอ็ม เนาะ ซึ่งแพทต่อไปเนี่ยจะมีดัน ร้อยสามสิบ เข้ามานะครับ ซึ่ง อ่า ออปชั่นดูดเลือดเนี่ยก็จะหาได้จากหู ร้อยสามสิบ เลยนะครับ ซึ่งราคาพวกหูแวมเนี่ยก็น่าจะลงไปเยอะพอสมควรนะครับ สิ่งที่ควรขายตอนนี้นะครับ ก็พวกอุปกรณ์นะครับ ขั้นซิกนะครับ ที่เป็น แอม เจ็ด นะครับ ซึ่งผมดูแล้วราคาก็น่าจะลงไปอีกเยอะเลยนะครับ ใครที่ซื้อมาใช้ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ว่ายังไงเราก็ซื้อก่อนใช้ก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะเพิ่งเอามาขายแค่ไม่กี่วันนะครับ แล้วก็ เพิ่งมาแจ้งอัปเดตแพท หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ซื้อก็รอก่อนนะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนรีบซื้อไปนะครับ เพราะว่าแพทร้อยหกสิบเก้าที่จะเข้ามาเนี่ย ยังมีชุดที่ดีกว่านะครับ ให้เราเลือกทำนะครับ แล้วก็พวกชุดฟ้าก็จะ drop ได้ง่ายขึ้นนะครับอ่าสิ่งที่ควรตุนไว้นะ ผมมองว่าจะเป็นหินอัปเกรด Battle Mode สาม นะครับ หรือว่าหิน Strength Throne นะ อ่า จะอยู่ในหมวดหมู่ Quest Item นะครับ แล้วก็ Mission Item นะครับอ่าหินแบบนี้นะ ซึ่งจะใช้อัปเกรดอ่าสกิล Battle Mode สาม นะครับ ซึ่งที่ดูแล้วเนี่ยผมมองว่าราคาก็น่าจะขึ้นไปเยอะนะครับ เพราะดูแล้วตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนฟาร์มเยอะสักเท่าไหร่เนาะ อีกอย่างนะครับที่จะราคาขึ้นนะครับ ก็คือหินอัปเกรดเข็มขัดนะครับหรือหินบวกเข็มขัดนะครับ ตอนนี้ราคาจะอยู่ที่ อ่าชอคอนะเนี่ยนะครับ เม็ดละ สอง เอ็ม เก้า นะครับ ถ้า แพทใหม่มานะครับ จะมี Talisman แล้วก็ Carnelian เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งผมมองว่าราคาก็น่าจะขึ้นอีกนะครับ อ่าสักประมาณ สาม เอ็ม ห้า หรือประมาณ สี่ เอ็ม ก็น่าจะได้อยู่นะครับ พวกถั่ว เอ็กซ์ พี ต่างๆนะครับ ราคาก็จะขึ้นเช่นกันนะครับ แต่อาจจะขึ้นไม่มากนะครับ ซึ่งเมื่อแพทใหม่มาเนี่ย คนต้องการที่จะ boost level ตัวเองแน่นอนครับ อ่า เนี่ยพวกถั่ว เอ็กซ์ พี นะครับ เนี่ย เอ็กซ์ พี ถั่วเนี้ย ราคาเนี่ยก็น่าจะขึ้นเหมือนกันนะครับ ส่วนช่วงนี้นะครับ ถ้าจะทำของเนาะ ผมแนะนำให้ทำเป็น หัวพวก Shadow Titan นะครับ ซึ่งจะคุ้มค่ากว่าเนาะ อย่างเช่นผมอยากจะทำหัววีนะครับ ซึ่งผมมองว่าวีเนี่ยเป็นอาชีพที่ยังขาดเลสเนาะ คีเลสเนี่ยก็ยังขาดอีกเยอะเลย ผมก็จะทำเป็นหัวเลสสิบหกนะครับ อ่า ประมาณนี้ ซึ่งหัวเลสสิบหกตอนนี้อยู่ที่ประมาณ แปด เอ็ม เนาะ อ่า ราคา แปด เอ็ม นะครับ และหินเจาะก็ประมาณราวๆ ยี่สิบ เอ็ม นะครับ อ่า ซึ่งใช้ราวๆไม่เกิน สี่สิบ เอ็ม ห้าสิบ เอ็ม ก็น่าจะได้หัวเลสสิบหกเนาะ ส่วนตอนนี้นะครับ ไอเทมที่น่าดึงนะ ผมมองว่าเป็นพวกแหวนแปดห้าแล้วก็แหวนหนึ่งศูนย์ห้าเนาะ ก็ตอนนี้ราคาแบบว่าลงมาค่อนข้างเยอะเนาะ นี่นะครับ อยู่ใน Quest Item แล้วก็ Mission Item เอ้ย ไม่ใช่ราคานี้นะ อ่า เนี่ย แล้วก็ อ่า สิบเจ็ด เอ็ม ผมว่าก็คุ้มค่านะ คือถ้าทำเองก็ใช้เวลา ห้า วัน ซึ่งผมมองว่า ทำเองก็ได้อยู่ ซึ่งถ้าถ้าเราจะทำเองนะ เดี๋ยวเราลองมาคำนวณราคาดูนะครับ เราต้องใช้หิน อัปเกรด คอ อ่า ระดับ หินขาวนะ ทั้งหมด สองแสนสี่ แล้วกัน เดี๋ยวผมคิดไว้ สองแสนสี่ นี่นะ หิน บวกขาว สองแสนสี่ ทั้งหมด เราต้องใช้ทั้งหมดห้ากุญแจใช่ไหมคูณสาม ห้าคูณสาม เท่ากับ สิบห้าอ่าเราต้องใช้หินขาวทั้งหมดสิบห้าก้อนซึ่งก้อนละ สองแสนสาม คูณสอง อ่า สองแสนสี่นะ สองแสนสี่ เท่ากับ สาม เอ็ม หก นะอ่านี่คือ สาม เอ็ม หก แล้วนะ ตีไป สาม เอ็ม หก ส่วนค่า dungeon อ่าค่าลงอ่า dungeon เก้าแสนนะ ตีว่า หนึ่ง เอ็ม เลยแล้วกัน อ่า หนึ่ง เอ็ม คูณอีกยี่สิบห้า ลงยี่สิบห้ารอบอ่า ยี่สิบห้ารอบนะครับก็เท่ากับ ยี่สิบห้า เอ็ม บวกอีก สาม เอ็ม หก เนาะ อ่าเท่ากับ ยี่สิบแปด เอ็ม หกแสน อ่า ซึ่งใน ยี่สิบแปด เอ็ม หกแสนเนี่ยเราอาจจะได้หินบวกหินอะไรมาก็ ลบไปผมว่าตีไว้สัก สิบห้า เอ็ม อ่ะเออไม่ก็สัก สิบ เอ็ม อ่ะ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ drop ดีอะไรขนาดนั้นนะครับแถมกับต้องแบบใช้เวลา ห้า วันด้วยเนาะ เราถึงจะได้มาใช้ ยี่สิบแปด เอ็ม ส่วนตรงนี้ สิบเจ็ด เอ็ม นะครับลองคิดคำนวณดูนะครับว่า ยี่สิบแปด เอ็ม เนี่ย เราจะลงไปได้กำไรจากในดันสักเท่าไหร่ อ่าได้หินบวกได้หินอะไรมาซึ่งหินบวกตอนนี้ราคาก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ ราคาก็ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ หรืออาจจะดวงดีได้พวกมอไซบูหรือว่าหินเจาะเมเดียมอะไรก็ อาจจะคุ้มอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าเราได้แต่ขยะมาเนี่ยในยี่สิบห้ารอบเนี่ย ก็ถือว่าเอามาซื้อดีกว่านะครับ <laughs> ซึ่งจะคุ้มกว่าแล้วก็ครั้งเดียวก็ได้เลยไม่ต้องไปเสียเวลาหา ส่วนแหวน หนึ่งศูนย์ห้าเนี่ย ราคา ยี่สิบแปด เอ็ม ผมมองว่าก็คุ้มค่าที่จะซื้อนะอืม เพราะว่ายังไงก็ต้องใช้นะครับ status อาจจะต่างกับแหวน แปดห้าไม่มากเท่าไหร่แต่มันก็ถือว่า เป็นการเพิ่มค่าความสามารถให้ตัวละครแม้ว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมมองว่ามันก็มีค่าเพิ่มขึ้นมานะซึ่งแหวน หนึ่งศูนย์ห้า ก็สามารถนำไปอัปเกรดได้อีกในอนาคตเนาะ เท่าที่ดูก็ยังไม่มีอะไรจะน่าทำในตอนนี้นะ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารและข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับเกมคาบาวนะครับและช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม